จะพามาเบิ่งอาการครับ ครับอาการ ครับโฟกัสบ่ชัดครับ นะครับ นะครับ พอสตาร์ทปุ๊บ ไปแล้วครับเสียง นะครับ พอสตาร์ทช็อตเลยครับ อาการ เหมือนกับแบตบ่พอครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คแบตกันครับ สวัสดีครับ ผมอูสายดันครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเช็ครถครับ นะครับคูโบต้านะครับ สตาร์ทบ่ติด นี่นะครับ กะ คันนี้แหละครับที่ มีปัญหาครับนะครับ เอายันมานะครับ ลากขึ้นมาเมื่อวานนี้ เมื่อวานตอนค่ำนะครับ ขึ้นมาหอดมืดพอดีครับ มาครับ จะพามาเบิ่งอาการครับ ครับอาการ ครับโฟกัสบ่ชัดครับ นะครับ นะครับ พอสตาร์ทปุ๊บ ไปแล้วครับเสียง นะครับ พอสตาร์ทช็อตเลยครับ อาการ เหมือนกับแบตบ่พอครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คแบตกันครับ อาการแรกอาการคือแบตบ่พอครับ นี่นะครับ จะมาเช็คแบตครับ ครับ น่าจะพออยู่ครับ สิบสองโวลต์ เดี๋ยว test กันครับ ตกสี่ร้อยกว่า ซึ่งมันพอนะครับ สี่ร้อยกว่า ตอนนี้ ที่มันมีปัญหาคือ ที่ผม คิดว่านะครับ เพราะว่าบิดสตาร์ทก็จะมีโซลินอยด์ครับ โซลินอยด์เดี๋ยวเช็คไฟอยู่โซลินอยด์นะครับ เดี๋ยวจะเช็คไฟโซลินอยด์ ก่อนนะครับ โวลต์ ดี ซี นี่นะครับ วิธีเช็คไฟโซเลนอยด์นะครับ สองขั้วนี่จะเป็นขั้วบวกนะครับ ที่เขาแล้วก็มาเช็คที่ขั้วลบเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะ บายพาสนะครับ บายพาสครับ ถอดไอ้เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องออกกันครับ เพื่อให้มันยิงตรงเข้าไปโซเลนอยด์เลยนะครับ จะเปิดสวิตช์ครับ เก้าโวลต์กว่าครับ เก้าโวลต์ สิบโวลต์ สิบโวลต์นะครับ ไฟบ่พอนะครับ สิบโวลต์ <coughs> เดี๋ยวเช็คอีกขั้วนึงครับ มีสองขั้ว ก็สิบโวลต์ครับ สิบโวลต์ ไฟเหมือนจะบ่พอ เดี๋ยวผม ขอเช็คไฟ ขาออกนะครับ ที่แบตนะครับ เดี๋ยวนะครับ แบตสิบสองโวลต์ครับนี่ เดี๋ยวผมตั้งมิเตอร์ดีๆก่อน นี่นะครับ จิ้มแบตตรงๆเลยครับ สิบสองครับ จิ้มขั้วครับ สิบโวลต์ สิบโวลต์ แสดงว่าขั้วบวกครับ ผมรู้แล้วครับ นี่นะครับ จากเมื่อวานตอนก่อนที่เอาขึ้นมาผมหมุนขั้วบวกนี่สามสี่รอบมันยัง ไฟบดผ่านอยู่ครับ แสดงว่าขั้วที่เสียครับ เดี๋ยวผมลองถอดดู ต้องทำความสะอาดขั้วกันครับ นะครับทำความสะอาดกันครับ จากที่เบิ่งนะครับ ขัวทองแดงตัวนี้ครับ นี่ครับ มันค่อนข้างจะพังอยู่ครับ ขาดเบิดแล้วครับเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เพิ่นใส่ก่อนครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดขัวตัวนี้ครับ นะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดไปแล้วครับ เดี๋ยวเช็คอีกรอบครับ เอาหลุด สิบสองครับ เช็คจากขวสิบสองครับ สิบสอง เดี๋ยวผมค่อยมาขันให้แน่นนะครับขั้ว เดี๋ยวจะไปเช็คตรง โซลนอยด์อีกรอบนึงครับ ไฟเขาโซลนอยด์นะครับ เมื่อวานนี้ผมขยับขั้วแล้วนะครับ สำหรับ นะครับ เมื่อวานก่อนจะเอารถขึ้นมาผมขยับขั้วไปแล้วครับสำหรับคน ที่สงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ขยับขั้วก่อนนะครับ ผมขยับไปแล้วครับ แต่ว่ามันบ่ได้ เอาครับ นี่สิบสองโวลต์แล้วครับ มันต้องเอาขึ้นมาทำความสะอาดนะครับ เอาได้สิบสองโวลต์ผมจะลองสตาร์ทเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าสิสตาร์ทได้บ่ <coughs> เอา มีเสียงแล้วครับบัดนี้ เอา ผมจะลองขึ้นไปสตาร์ทเบิ่งครับ นะครับ ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยจะไปขัน ไว้นะครับมันแน่นครับ หาสาเหตุตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ผมปิดกันครับ นะครับบัดสุดท้ายก็ นะครับอย่าลืมมาเสียบเขานะครับเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องครับ เพราะว่าถ้า เราบ่ถอดนะครับมันก็ต้องมากดปุ่มสตาร์ทตลอดเวลาครับ ใส่ได้แล้วครับ ก็แค่ ขั้วนี่นะครับมันเข้าขี้เกลือครับ มันขึ้นขี้เกลือบัดเทื่อนี้ เวลาเราขยับนะครับ ขยับเมื่อวานเนี่ยขยับจังไดมันก็บ่ขึ้นสิบสองโวลต์ครับ ผมก็เลย ลากขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวที่เหลือก็จะมาขันแบตให้แน่นครับ แต่ว่าขัวฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ ขัวฝั่งนี้นะบ่แน่นแล้วครับ อาจจะได้ หาขัวมาใส่ใหม่ครับ ขัวฝั่งขัวบวกนะครับ ขัวฝั่งขัวลบนี่ยังได้อยู่ครับ นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นเป็นประโยชน์นะครับ ก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้นะครับ ให้เป็นกำลังใจกันครับ ครับ เพื่อว่าคลิปนี้ประโยชน์ครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลงให้เบิ่งใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ